ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะ นี่อะไรกันอะป้า
แว่นไงล่ะ นี่มันคือแว่นไง เพื่อปกป้องตาเราจากแสงแดดอะตอนอยู่ในรถ นี่ อย่าทำหน้าแบบนี้สิกนิกา เธอจะต้องช่วยฉันใช่ไหมล่ะ ถ้าฉันเหนื่อย ในการที่ฉันเดินมากเกินไปฉันอาจจะ พล่ามทุกเรื่องของปราคาสออกมาก็เป็นได้นะ
นี่ฉันขอละป้า ช่วยเงียบหน่อยได้ไหมฉันขอละได้โปรด
กนิกา นี่รถใหม่นี่ของใครเหรอ
ฉันทำเรื่องดาวรถใหม่น่ะประคาชเธอชอบไหมล่ะ
กนิกา เงินดาวน่ะมันแพงมากเลยนะ แล้วไปเอามาจากไหนเนี่ย
ประคาชคือ เครื่องประดับที่แม่ให้ฉันน่ะ ฉันเอาไปขายแล้ว
อะไรนะ ทำไมเธอถึงไม่ถามฉันเลยล่ะ กนิกา มันเป็นความทรงจำของแม่ฉันนะ มันเป็นของประจำตระกูลน่ะ แล้วเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
เธอไม่คิดว่าฉัน จะรู้สึกแย่เหรอ ที่จะต้องขายของพวกนั้นประคาช คือว่าที่จริงแล้ว เครื่องประดับที่แม่สามีให้เอาไว้เนี่ยมันมีค่ามากเลยนะแต่ว่า สำหรับของฉัน หน้าตาของสามีมันมีความสำคัญมากกว่านั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยพิลาตาก็ไปอยู่ในบ้านของคนรวยเรียบร้อยแล้วฉันจะรู้สึกยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าสามีของฉัน ยังเอาแต่ขับรถตุ๊กๆอยู่ทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้น่ะ นี่ปะครัช ฉันอยากจะให้เธอขับมันนะ ฉันจะจ่ายค่าผ่อนให้เองฉันจะทำงานหนักขึ้น ประคาช ฉันขอบอกอะไรหน่อยนะ
ว่าไง
ไปขับรถกับฉันไหมล่ะ
ไม่เธออยากไปก็ไปเลย
ขอละประคาชขอละ เปลี่ยนชุด แล้วก็มาขับกับฉันนะ มาเร็ว
สวัสดีครับ
สบายดีไหมราช
สบายดีครับ
ลาตา สยามเรียกอาบักกับคารานมาเร็วเดินทางเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เปรียงกากับลูกล่ะคะ
ทั้งสองสบายดีนอนอยู่นะ
ไงราชสบายดีไหม
โอ้สบายดี
พี่คะเอาบ้า
ดีมาก
สบายดีไหมหนู
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
สบายดีไหมจ๊ะว่าไง
สบายดีไหมพี่
สบายดีจ้าแล้วเธอล่ะ
ป้าอาบาคะพาหนูไปหาเด็กใหม่หน่อยสิหนูจะดูเขาจากห่างๆ
คุณป้าบอกว่านอนอยู่ไงเข้าใจไหม
เอาบ้าเราเอาของขวัญมาฝากด้วยนะ
ขอดูหน่อยสิ นี่นะแม่ แม่เอาไปให้หลานแม่แล้วกันนะ
พี่คิดว่าหลังจากที่แต่งงานพี่จะกลับมาขอพรจากพ่อ จะไปเจอทุกคน พี่ประคาชกนิกาแต่ว่าพี่น่ะ นึกไม่ถึงเลยนะ นึกไม่ถึงจริงๆว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปแบบนี้เอาบ้า
หนูก็คิดไม่ถึงเหมือนกันเลยค่ะพี่ พี่รีบแต่งงานไป หนูคิดว่าอย่างน้อยเราจะได้ฉลองกันแบบยิ่งใหญ่นะคะ หนูหวังว่าพ่อ ประคาชกับกนิกาจะดีกัน ในเร็ววันนี้